รวมภาพงานแต่งเจนนี่เผยความสุขอธิบายเป็นคำพูดไม่หมดส่องสินสอด ความสุขวันสำคัญในชีวิตเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เข้าพิธีฉลองมงคลสมรส กับนายตำรวจหนุ่มยิวฉัตรมงคลสมแก้ว และวันที่ 12 พฤศจิกายน ที่โรงแรมดุสิตธานีจังหวัดกระบี่ โดยงานพิธีตามประเพณีจัดที่บ้านเจ้าสาวไปเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อ พิธีการผ่านไปอย่างอบอุ่นชื่นมื่นภายในครอบครัวสำหรับสินสอดหลายคนคงแอบสงสัย ไปส่องในพิธีเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พบว่ามีเงินสด 1,200,000 บาท แหวนเพชร2วง และยังมีทองคำสวยอารามอีกหลายเส้นด้วย ล่าสุดวันนี้ก่อนเข้าพิธีฉลองมงคลสมรส เจ้าสาวโพสต์รวมโมเมนต์งานมงคล เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พร้อมแคปชั่นเต็มไปด้วยความสุขเต็มเปี่ยมหัวใจด้วยว่า มันคือความสุขที่อธิบายเป็นคำพูดไม่หมดจริงๆนะ พร้อมแท็กเฟซบุ๊กสามีฉัตรมงคลสมแก้วด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ